สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกับตัว iBox นะครับ หรือ Cricket Logo นะครับ คราวนี้ผมก็ไปเจอซอฟต์แวร์มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา test การ drive มอเตอร์กันนะครับ นี่เขาจะมีช่อง drive มอเตอร์ A กับ B นะครับ นี่ครับผมก็เตรียมมอเตอร์มาละ2ตัวนะ นี่มอเตอร์2ตัว แล้วก็มีสายเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เราก็ เชื่อมต่อสายกันครับ ที่มอเตอร์นี่เราก็มีตัว jumper นะครับ ตัวมาช่วยเชื่อมสายให้ง่ายๆขึ้นนะครับ สะดวกมากเลยนะครับ นี่ผมก็เชื่อมแล้ว โอเค นี่ตัวหนึ่งละ แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งครับ เชื่อมอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาได้มอเตอร์กัน โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Cricket Logo นะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เจ้าตัว Cricket Logo นี่นะครับ มัน ผ่านมาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ พอดีไปเจอซอฟต์แวร์มานะครับ ก็ โชคดีครับที่ว่ายังมีเก็บซอฟต์แวร์ไว้ในแผ่น CD นะครับ CD-ROM โอเค แล้วก็ไปค้นๆมาแล้วก็เจอนะครับ นี่ อันนี้ก็มอเตอร์ A นะครับ เราไว้ที่มอเตอร์ A นี่ครับมอเตอร์ A ตัวนี้ตรง direct เลยนะครับ ก็ เชื่อมลงไปเลยแบบนี้หรือเปล่าเอ่ย ด้านนี้ไหม เดี๋ยวดูเอาใช้นี่นะครับมอเตอร์ A และอันนี้ก็คือมอเตอร์ B นะครับ ตรง direct นะครับ ก็คือ direct หมายความว่าถ้าเราได้มอเตอร์เนี่ยตัวนี้ก็จะวิ่งทิศหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราย้อนมาเสียบช่องนี้นะครับ มันจะวิ่งตรงข้ามกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันตรง direct นี่ direct direct นี่ครับ โอเคละ นี่เรามีมอเตอร์2ตัวแล้ว นะครับ มอเตอร์2ตัว ไว้ข้างๆเนาะ นะครับ คราวนี้ก็นี่ครับเครื่องอัปโหลดครับ ก็คือ ยิง IR เลยนะครับ ไม่ต้องมีสายมาเชื่อมต่อที่บอร์ดนะครับ ก็สะดวกดีครับ คราวนี้ผมก็จะ เปิดไฟนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีโค้ดอะไรอยู่นะครับ นะครับ กดไปก็ไม่มีอะไรนะครับ โค้ดไม่มีอะไร คราวนี้ผมก็จะ เขียนให้ตัวมอเตอร์วิ่งนะ ผมก็ไปเอาบล็อก loop ก่อน บล็อก loop วน loop for ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวซอฟต์แวร์กันนิดนึง นี่นะครับซอฟต์แวร์ Cricket Logo โอเค ผมก็เอามอเตอร์ on ก่อนเลย มอเตอร์ AB on นะครับ ประมาณสัก หน่วงเวลานะ 5ก็พอ อันนี้น่าจะ 5 วินาทีนะ เอา 10 ดีกว่าครับ 5 น้อยไป 10 วินาที พอมอเตอร์หมุน 10 วินาทีนะครับ ผมก็ใช้มอเตอร์ off นะครับ off วันนี้ off เนี่ยผมก็จะ ให้ off ไป 2 นาที 2 นาทีนะครับ 2 วินาที 2 นาที แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ on ใหม่ แต่ on นี่ผมจะให้ ย้อนกลับนะ เปลี่ยนแล้วเมื่อกี้ direct อันนี้ invert แล้ว forward กลับ แล้วก็เหมือนกันแล้วก็หยุด นะครับ เรามาดูโค้ดโปรแกรมก็จะได้ตามนี้ โอเคนะครับ นี่คือโค้ดโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเรามา run ดูกันเลย เอาละคราวนี้ก็แค่คลิกดาวน์โหลดเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้เขาจะกระพริบปุ๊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 บนะครับ แล้วก็เขาก็ส่งข้อมูลมาที่นี่ได้เลย โอเค นี่ตรงนี้กระพริบ ตรงนี้ send เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเปิดดู กดปุ่มเปิด นี่ครับ อ๋อ เดี๋ยวกันกดให้ดีหน่อย สวิตช์เดี๋ยวนี้มันเก่ามากนะครับ สวิตช์มันก็เลยไม่ค่อยดี นี่ครับ หมุนมอเตอร์แล้ว ด้วย iBox Cricket Logo อันนี้เราก็อุ่นเครื่องให้ดูนะครับว่า ของเก่า นะครับ แต่ ยังใช้ได้อยู่ ยังเอามาทำอะไรเล่นได้ แต่ต้องระวังนิดนึงครับ เพราะว่าเราเล่นแล้วเราไม่รู้ว่าเกิดเฟิร์มแวร์มันหลุดไปนี่ยุ่งเลยนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดเฟิร์มแวร์อะไรยังดีอยู่เนี่ย ก็น่าจะเล่นเลยครับ เพราะว่าตรงนี้ที่ดูนะครับ น่าจะเก็บโค้ดไว้ตรงนี้นะครับ โค้ดที่หน่วยความจำ EEPROM นะครับ เพราะฉะนั้นก็หมายว่าผมก็โปรแกรมเรื่อยๆจนกว่าหน่วยความจำ EEPROM ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถโปรแกรมได้แล้วก็ถอดทิ้งเปลี่ยนหน่วยความจำใหม่ แต่ต้องพยายามรักษาอุปกรณ์ที่อยู่บนนี้ให้ดี เอ๊ะ เป็นตัวนี้หรือเป็นตัวนี้ไม่แน่ใจ พอดียังไม่ได้ดูไม่เห็นนะครับ แต่น่าจะมีตัวหนึ่งเป็นหน่วยความจำ EEPROM มากกว่า อาจต้องไปขอดูรายละเอียดนิดนึงครับ เพราะตัวนี้ก็มีตัวนี้ด้วย เป็นแอนะล็อกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็แสดงเห็นแล้วว่าเรา เอามาเล่นได้ละ เดี๋ยวก็เพียงแต่ว่าผมก็เอาไป ทำอะไรเล่นนะ แล้วก็เอาไปโชว์นะครับ เพราะว่า แน่นอนถ้าไปโชว์นี่ ผมว่าหลาย ๆ ท่านจะไม่มีแล้วล่ะ ก็อาจจะมีผมมีคนเดียวนั่นแหละ หรือไม่ก็ อาจารย์ท่านใดนะครับ โรงเรียนไหนนะครับ ที่ยังมี iBox นะครับ Cricket Logo ก็น่าจะเอามาเล่นกันนะปัดฝุ่นนิดนึง ผมว่าก็ยังใช้เป็นตัวสอนพื้นฐานการเรียนรู้ได้นะ เพราะตัวนี้ก็ใช้บล็อกต่อเหมือนกัน ก็เอาบล็อกมาต่อเล่นกันได้ก่อน ก่อนที่จะไปเล่นตัวใหม่นะที่เป็นอะไรนะครับ เป็น KidBright หรือเปล่าไม่แน่ใจKidBright นะครับ ซึ่ง KidBright เขาก็เป็นบล็อกต่อเหมือนกัน นั่นหมายความว่า เราก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ได้ก่อน หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็แสดงให้ดูแล้วครับ Cricket Logo ของเก่าที่ยังทำงานได้ดีอยู่